วัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ บักสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตวอร์มเน้นเป็นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจากงานยุโรปโลเอสทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ กิโล คิดเป็นกิโลกิโลละ ห้าร้อย บาทนะคะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ สี่สิบถึงสี่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ชิ้น
อ่ะ มาดูกันลูกค้าค่ะ มาดูกันนะคะมวลนี้ห่างหายไปนาน
ค่ะ ตกต้น ตกต้นทุนต่อชิ้นสองร้อยสิบสามบาทค่ะขออภัยลูกค้าด้วยค่ะกล้วย
ยังไงคะพี่เอ๋ว
ลิ้นรัว พอลิ้นรัวปุ๊บก็เลยพลาดทีนี้พอพลาดปุ๊บ
โอ้ย พวกหนูก็ยืนงงอยู่กับตากล้องว่าพี่เอ๋วเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรก่อนนะคะ
ลิ้นมันไม่ไป พอลิ้นไม่ไปปุ๊บก็เลยขำพอขำปุ๊บขำตัวเองค่ะกล้วยไม่ไปไม่ได้ขออภัยลูกค้าด้วยค่ะลูกค้าจ๋าลิ้นอาจจะติดติดขัดขัดนิดหนึ่ง
ค่ะ ว่า ก็ว่าพี่เอ๋วเป็นอะไรของเขาเนาะ เมื่อไหร่จะยืนตัวแข็งก็ไม่รู้ตะคริวกิน
เอาใหม่ เอาใหม่ ราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
บาท
อ่า
นะคะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อชิ้น สองร้อยสิบสาม บาทนะคะ
ประมาณ สองร้อยสิบสาม บาทลูกค้าจ๋ามาด้วยกัน
ใช่ค่ะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตวอร์มเน้นเป็นแบรนด์กีฬานะลูกค้าจ๋า
ใส่แล้วใส่แล้ว
แต่ว่า อันนี้อันนี้อาดิดาสเลยค่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นแบบว่าโดนตัดป้ายนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆอาจจะเจอบ้างนะคะ
อ่านี่ของเลอคอกไหมเอ่ย
อ่าใช่ไหมคะ
แต่น่าจะเป็นสโมสรหรือว่ากลุ่มกีฬาอะไรของเขาสักอย่างนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นอุ้ยสวยนะ
ได้ใช่ไหมคะ
สวยเลย
ได้เนาะ
ได้เลยค่ะพี่เอ๋ค่ะสวยเลยนะคะ
ได้เลย เป็นหมวดวอร์มนะคะลูกค้าจ๋ารอบที่แล้วไม่พอขายรอบนี้เรามีมาเพิ่มเติมแล้ว
ค่ะ ใช่แล้ว
สำหรับหมวดแจ็คเก็ตวอร์มลูกค้าจ๋าถุงนี้เป็นคือเป็นถุงที่แบรนด์ล้วนนะเป็นแบรนด์ล้วนเป็นยี่ห้อล้วนนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าเอาง่ายๆเอาไป
ใช่ค่ะ อ่า
test เอาไปลองซื้อไปใช้งานเองหารกันใช้งานยังได้
ได้หมดเลยลูกค้าคุ้มจริง
นะลูกค้าจ๋าคุ้มมากอ่ะ เป็นแบรนด์ทุกตัว
ไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะแบรนด์กี่ตัว
เอาน้ำหนัก ลดกว่านี้ก็ได้นะ
อ่าน้อยกว่านี้นิดนึง
ถุงนี้น้ำหนักยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ กิโลค่ะลูกค้าจ๋าเอาที่มันสิบกิโลก็ได้
อ่า อ่ะสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้
แต่ให้คิดเป็นกิโลแล้วกันเนาะคิดเป็นกิโลกิโลละห้าร้อยบาทนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาที่ซอฟต์กว่านี้หรือจะเอาเยอะกว่านี้ก็ได้หรือว่าจะให้ซื้อให้ครบ สองหมื่น เพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทก็ได้เหมือนกันนะค้ะ
ใช่แล ว อ่าอีกสักแบรนด์พูม่านะคะ
อาจจะมีเป็นโซนบ้านเขาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเรื่องแบบนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะคุ้มๆเยอะๆค่ะลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ
ใช่ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะลูกค้าจ๋ารับเป็นถุงนี้ได้เป็นถุงใหม่ก็ดี
ได้เหมือนกัน
นะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับรอบนี้รอบที่แล้วเมื่อที่แจ้งไม่พอขาย
อ่า ใช่แล้ว มีมาเพิ่มเติม
คุ้มมากอ่ะไล่แบรนด์อีกสักรอบจากกล้วยค่ะ
โอ้โห อาดิดาสค่ะ ไนกี้ค่ะ แชมเปี้ยนค่ะ เอซิกค่ะ พูม่าค่ะนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ โอ้โห หลากหลายมาก
ลีบ็อกค่ะ
อ่า เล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 ขอบค่ะ
เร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 ค่ะ
อ่าอันนี้อาดิดาสนะคะอุ้ยสวยเลยตัวเนี้ย
อุ้ยอันนี้ได้เลยพี่ชอบตัวใหญ่ๆอ่าสโมสร
เยว อุ้ย อุ้ยลืมดู แมนยูค่ะ
แมนยูเสลียมันเหล็กมากลูกค้าจ้ะอ๋อแมนยูนะแมนยู
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะพี่เอาค่ะ หมดกันหมดกันนะแมนยู
แมนยูมาไม่รวมกันทั้งสองสโมสรได้ไหม
ไม่ได้เขาต้องแยกกันพี่เอาค่ะเอฟ
ต้องแยกกัน อ่ะ
ซี เขามีเยอะแยะพี่เอาค่ะ
อ๋อเล่นอยู่แล้วขายอยู่แล้วสน่ใจสามารถ
อา
ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
อยากได้ตัวเนี้ย
คุ้มมากอ่ะ
อยากได้อะ
เกรดก็เอ
ค่ะ
ราคาก็ประหยัดนะลูกค้าจ๋า
ประหยัดคุ้มคง
ต้องแจ้งก่อนนะว่างานยุโรปของเราไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะเป็นหมวดเสื้อยืดแบรนด์ก็มีเป็นเชิ้ตแบรนด์ก็มีหรือว่าจะเป็นรองเท้าก็มานะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเสื้อปั่นก็มีหรือว่าจะเป็นยืดผู้หญิงก็มานะลูกค้าจ๋าเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ย
sport bra
เหมาะกับพี่เอามากตัวเนี้ย
สวยอะพี่ชอบสีแดง
โอ้ยเอาเอา
เนี่ยค่ะสวย
อ่านี่ของอาดิดาสแล้วก็สโมสรอุ้ยไม่อยากออกเสียง
อาดิดาส สวยเลยสโมส
จูเวนตุส
ร
จูเวนตุส
ฉันเป็นตุ๊สนะฉันเป็นตุ๊สนะ
จูเวนตุส ไม่อยากออกเสียงเลยออกเสียงไม่ถูก
ล่าสุด โอ้ยไปประชันสโมสรกันนิดนึง
ใช่แล้ว
แนะนำเรื่องราคาค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้ในราคา หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ บาทลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สองร้อยสิบสาม บาทนะคะ
ก็ก็พูดตอน
จะไปอีกแล้วว่า
นะจะไปอีกแล้วพี่เอ๋วจะไปแล้ว
พอไปปั๊บแล้วก็ขำตัวเองพอขำตัวเองแล้วก็
แล้วก็พูดไม่ออกนะคะอ่าอาดิดาสอีกนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาดิดาสเธอ
แล้วก็ไปไม่ได้ อ่ะ อาดิดา
อาดิดาสเธอจะเยอะๆหน่อย
สลูกค้าจ๋าอุ้ยอาดิดาสตัวนี้แหลมมาก
สวยมากพี่เอ๋วค่ะ
เป็นแบบว่าแถบข้างเป็นดำก็จริงนะแต่ว่าดำแบบว่าสัญลักษณ์ดำตัดส้มส้มมาตัดขาวขาวมาตัดส้มส้มแล้วก็ตัดขาวอยู่รอบนะลูกค้าจ๋า
เป็นแถบสวยเลย ค่ะ อ่า แล้วก็ตัดออกไปเลยค่ะพี่เอ๋ว
ตัด
ตัดพี่เอ๋วออกไปก่อนตอนนี้นะคะอ่าอาดิดาสตัวนี้ก็สวย เป็นสีเทาแถบดำเก๋ๆค่ะ
อุ้ยอันนี้มันสายแบบว่าสายแบบใส่สบายๆฮิปฮอปฮิปฮอปค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแขนสั้นอ่ะตัวนี้เป็นของอาดิดาสเน้นย้ำค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะแต่ถ้าสนใจก็อ่ะถุงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดแจ็คเก็ตวอร์มนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมี
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ค่ะ
hood ติดมาบ้าง
ค่ะ
ไม่มี hood บ้างแต่ส่วนมากเราเจอไม่เป็น hood นะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าจะเป็นคอธรรมดาทั่วๆไปต่อไปอาดิดา
อาดิดาสอีกแล้วอาดิดาสเยอะแยะมากเลยอ่ะ
ส อ่าต่อไปเป็นของอาดิดา
อุ้ยพี่เอว
สวิสวยอะ
สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋า
สวยค่ะอาดิดาสค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ได้เลยอะ
ได้เลยหนูก็ได้เลยพอดีเปี้ยเลย
พอดีเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะไซส์ประมาณ M ผู้ชาย เอ็ม แอล นะคะประมาณนี้แต่หญิงชายใส่ได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ได้หมดเลยนะคะ
ได้หมดเอาไปคู่กันเอาไป match กันได้เลยนะคะต่อไปค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ
ค่ะ
Adidas เหมือนกันนะลูกค้าจ๋าซิปของเขาก็ตีตามมานะ
อาดิดาสอีกแล้ ว
ลูกค้าจ๋าเป็นของ Adidas นะลูกค้าจ๋าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถใช้งานด้วยกันได้
ค่ะ
แล้วของเราค่ะลูกค้าจ๋าเท่าที่ลือดูนะ จะเป็นผ่าหน้าแทบทุกตัว
ใช่แล
นะลูกค้าจ๋าเกรด A ของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันเกรด
้ว ค่ะ
A บางท่านค่ะลูกค้าจ๋าเอาเป็นที่แบรนด์แท้
ใช่ค่ะ
เกรด A บางท่านค่ะลูกค้าจ๋าเอาเป็นที่คุณภาพ
ค่ะ
เกรด A ลูกค้าบางท่านเอาเป็นที่ความใหม่ความสะอาด
ใช่ค่ะ
แต่เกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดค่ะลูกค้าจ๋า
อ๋อ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้ว อ่า เอาสีม่วงก็เลิศเด้อ มีหมวกด้วยยังไงคะพี่แอลคู่กันเลยเหรอคะ
ปกติอุ้ยอันนี้คู่ คู่ไหม
ใกล้เคียงไหม
ไม่ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ก็ใส่ด้วยกันได้
เอ้าใกล้เคียงกันเลยอ่ะ
อุ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
ใช่ไหมคะ อุ๊ย อุ๊ย เหมือนกัน
เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยมีแถบแถบคอ
อ่าเหมือนกันอ๋อแต่ว่าคอเขาไม่เหมือนกัน
ของแมวสีม่วงว้ายหนูสีแดง
อ๋อของพี่สีแดงนะคะอันนี้อันนี้นะลูกค้าขอขอโชว์อาดิดาสอาดิดาสดัดดัดเต็มคอแล้วก็ซีของเขาค่ะลูกค้าจ๋าดัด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 แต่ข้างหลังค่ะลูกค้าจ๋าด้านหลังของเขานะคะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะลูกค้าจ๋าด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ดอกอาดาดดอกอาดาดเลย ค่ะ อุ้ยมีดอกมาเลยอะดัดดอกมาเลยไหมอะ
คือดอดใหญ่มากนะคะ
เขาบอก original sport มาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
เป็นคู่กันได้เลยนะแต่ว่าไซส์อาจจะของกล้วยน่าจะเล็กของพี่ไหมคะ
น่าจะใช่ค่ะใช่ค่ะนิดหน่อยนิดหน่อยเดียวค่ะ
เล็กกว่านิดนึง ใช่ ค่ะอ่ะไปต่อค่ะลูกค้าจ๋าที่ Adidas
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋า Adidas คุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถเอาไปใส่ได้ยิ่งเป็นทุกวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าช่องทางการออนไลน์เนาะ
ใช่แล้วค้าขายออนไล
อ่าลูกค้าจ๋า ช่องทางการออนไลน์ค่ะลูกค้าจ๋าพี่ว่าแบบทันสมัยนะ
น์ ใช
สามารถไลฟ์สดขายได้หรือเอาไปใส่สักสองสามครั้งเอาไปขายต่อก็ยังได้
่ โอ้โห ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าขาช่องทางค้าขายหลากหลายมากช่องทางออนไลน์คือ
นะลูกค้าจ๋าได้เหมือนกัน นะคะ ใช่ค่ะ
number one เลยตอนนี้
อันนี้โดนตัดไปนิดนึงนะคะแต่ข้างหลังของเขานะแต่ด้านหน้าของเขานะลูกค้าจะสวยอะ
อ่า สวยเลยอ่ะอาดิดาส
ชอบเลยอะ ทรงได้สไตล์ได้คนไซส์
ค่ะ
S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L คนไซส์ L ใส่ไซส์
ค่ะ
L ไซส์ L ใส่ไซส์ S ได้
R X L
นะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆสลับกัน
จบ จบ
คนไซส์ S ใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอลคนไซส์
ค่ะ
L ใส่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ M ค่ะค่ะค่ะไซส์สามารถใส่ด้วยกันได้หมดนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็น
อ่านะคะ
free size นั่นเอง
ส่วนใหญ่จะสรุป free size ตั้งแต่แรกแล้วก็จูเบี่ยวว่าจะ C L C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  S S L ทำไม
นั่นอย่ามาหลอกให้ขำเดี๋ยวพอขำปุ๊บแล้วก็สรุปเดี๋ยวก็ทวนรายการให้ลูกค้าไม่ได้แล้วก็มันยืนงงว่าเป็นอะไรอาดิดาส
ค่ะ
อ่าซิปค่ะตะกล้องตะกล้องก็เร็วเกินตะกล้องไม่รอเราก็ไปเหมือนกันนะตัวนี้ของอาดิดาสนะ
เอา อ้าว เราก็ไม่รอตากล้องเหมือนกัน
เราก็ไม่รอตะกล้อง
พี่เอลค่ะ
เพราะว่าตะกล้องช้า
อ่า
อ่า
เตี้ยด้วยเอาไม่ใช่
ล่าสุด
ไม่ใช่
ดูค่ะ
ขอโทษค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ขอโทษค่ะ
เน้นย้ำนะซิปก็ตีตานะลูกค้าจ๋าป้ายก็ตีตาเดี๋ยวขออนุญาตดูด้านหน้าของเขาก็ตีตามาเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าสวยอะ
ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ไนกี้ อาดิดาส
พูมา
กีป้า
เกป้าเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็
ฟิลา
ฟิลล่าแล้วก็เอซีแล้วก็อะไรคะ
โอ้เอซิก เลอคอบค่ะ
แล้วก็
อัมโบพี่เอ๋ค่ะรีบอกค่ะ
แล้วก็ แล้ว
เอาพอละ
อ่าแล้วก็นะคะลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนแชมเปี้
อะไรนะคะ อ๋อ ลืมแชมเปี้ยนเนี่ยม
ยน อ่าอันนี้ประมา การลูกค้าจ๋าขออนุญาตทวนรายการนะคะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดแจ็คเก็ตวอร์มผู้ชายผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงาน
ค่ะ
free size นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะน้ำหนักนะคะ ยี่สิบสามจุดสามสี่ กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละห้าร้อยบาทนะจำนวนชิ้นประมาณการ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าสองร้อยสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ